Hello, hello, hello. สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆ สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ Hey guys, welcome to my channel, Asian Mama USA always welcome you. Come on, come on, come join me today. I'm having some bamboo salad and some pepper, roasted peppers. I got some parsley and some cilantro together and some lettuce, cucumber, and this is the pickled fish fry <laughs> bake, I don't know, <laughs> and some snap beans. So come on, come on, guys, come join me. And also got some sticky rice right here. มาจ้ะมา มื้อนี้มากินซุปหน่อไม้นะจ๊ะ ซุปหน่อไม้แล้วก็ทอดพริก บ่แม่นทอดจ้ะ เผาพริกจ้ะ แล้วก็อันปลาส้มทอดนะจ๊ะ ผักก็มีผักชี แรดิช บักแตงหน่วยหนึ่ง <laughs> แล้วก็อันนี้หวานนะจ๊ะ ข้าวเหนียวจ้ะ ฮ้อนๆ มาจ้ะ มากินกัน ก่อนพี่ดาจะไปกินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ดาแหน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของพี่ดา มาจ้ะ เฮามากินกัน Come on guys, come join me. I got some chili peppers too. มาจ้ะมา คือแขนเสื้อใส่กัน <laughs> Pull up my sleeve. อู้ ซุปหน่อไม้จ้ะ ซุปหน่อไม้แซ่บๆ แซ่บจ้ะ แซ่บจ้ะพริกนี่ so good.
ข้าวแลงจ้ะ My dinner. Pickle fish ส้มปลาจ้ะ เนื้อหลายขนาด เขาล่าด้วยมีด Come join me, guys. ถาดบักใหญ่จ้ะ Big plate, you guys. อาหารบ้านๆ แต่แซ่บจ้ะ จำบ่ได้จ้ะ ว่ามันชื่อหยัง I couldn't remember the name right now.
But I will find out and put down here for you guys. เดี๋ยวพี่ดาไปหาซื้อมาแล้วก็สิใส่ข้างล่างให้จ้ะว่ามันชื่อหยังจำบ่ได้ตอนนี้จำบ่ได้อีหลีจ้ะ I could remember right now. อันนี้ parsley จ้ะ Parsley. ก้าง Bones. แซ่บ คิดฮอดบ้านเฮาจ้ะ ซุปหน่อไม้ผักหลายๆเนาะ กินกันหลายๆคนนำ Miss Home menu. <laughs> Vegetable stuck in my teeth. ผักติดฟันจ้ะ อย่าว่ากันเนาะ แซ่บนัวนะจ๊ะ มันแซ่บ Tabasco pepper. กินแต่ผัก <laughs> Vegetable menu. เอาปลามาแก้เผ็ด When I get spicy, I eat this. <laughs> พี่ดาวสลัดรองจ้ะ Put lettuce on the bottom.
สลัดจ้ะ เอาหอม มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อจ้ะ It's raining all day today. พริกเนี่ยเผาแซ่บจ้ะ ก้างหลายปลา A lot of bones. Bone ก่อน มากินอยู่จ้าปลา เพราะว่าก้างมันหลาย So much, so many bones. แซ่บจ้ะ ส้ม ปลาส้ม ติดแต่ก้างหลาย โอเคละ อิ่มแล้วจ้า อิ่มแล้วจ้า ก็ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะ Thank you everyone for coming and join me. Thank you so much. I will see you guys next time. พี่ดาก็ขอให้สุผู้สุคนมีความสุขสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้จ้ะ ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะ ปีใหม่ก็สิใกล้มาถึงแล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆจ้ะ เฮาก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะ I'll see you guys next time. Be good guys. Bye.